สวัสดีครับ วันนี้มาทำเมนูบวชสาคูขนุนนะครับ ก็มีสาคูนะครับ ขนุน เราก็ใส่กะทินมคาร์เนชั่นนะครับ น้ำตาลนะครับ อันนี้สักประมาณ สามสิบถึงห้าสิบกรัมนะครับ เกลือป่นนะครับ แล้วก็ใบเตยนะครับ เดี๋ยวเราไปจัดเสิร์ฟความอร่อยกันเลยครับ เดี๋ยวเราก็มาต้มสาคูไว้ก่อนนะครับ น้ำเดือดแล้วเราก็ใส่สาคูลงไปนะครับ ต้มสักประมาณ สิบถึงสิบห้า นาทีนะครับ สาคูที่เราต้มไว้ก็สุกเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเราจะพักไว้สักสิบนาทีนะครับ ค่อยนำไปล้างนะครับ เดี๋ยวเราก็มาล้างสาคูนะครับ ล้างสักประมาณ สองสาม รอบนะครับ เอาให้เมือกมันออกนะครับ เราก็มาหั่นขนุนเตรียมไว้นะครับ หั่นเป็นสักชิ้นพอดีคำนะครับ ขนุนเราก็หั่นไปเสร็จเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเราจะพักไว้ก่อนนะครับ เดี๋ยวเราก็มาเตรียมในส่วนของน้ำกะทิกันนะครับ ก็ใช้กะทิหนึ่งกล่องนะครับ เดี๋ยวเราก็คนไปสักพักหนึ่งนะครับ แล้วก็ตามด้วยนมจืดคาร์เนชั่นนะครับ หนึ่งกระป๋องนะครับ เดี๋ยวเราก็คนไปสักพักหนึ่งนะครับ ค่อยปรุงรสนะครับ เราก็ใส่เตยลงไปนะครับ น้ำตาลนะครับ เดี๋ยวเราก็คนไปจนน้ำตาลละลายนะครับ เกลือป่นเล็กน้อยนะครับ เดี๋ยวคนจนน้ำตาลละลายกับเกลือละลายก็ใช้ได้แล้วครับ สำหรับน้ำกะทิที่เราจะนำไปทำสาคูขนุนเรานะครับ เราก็เติมน้ำเปล่าลงไปสักเล็กน้อยนะครับ ก็ใช้ได้นะครับสำหรับน้ำกะทิเรานะครับ เดี๋ยวเราก็มาผสมส่วนผสมกันนะครับ ก็คือสาคูนะครับ ใส่ลงไปนะครับ สาคูก็จะได้เม็ดใสประมาณนี้นะครับ แล้วก็ตามด้วยขนุนนะครับ ที่เราหั่นเตรียมไว้นะครับ แล้วก็น้ำกะทินะครับที่เราต้มไว้นะครับ ก็คนส่วนผสมให้เข้ากันสักหน่อยหนึ่งนะครับ ก็เสร็จเรียบร้อยครับสำหรับเมนูสาคูขนุนเรานะครับ เราก็มาตักเสิร์ฟสาคูขนุนกันนะครับ เมนูสาคูขนุนเราก็เสร็จเรียบร้อยนะครับ พร้อมเสิร์ฟนะครับ ขอบคุณสำหรับทุกท่านที่ติดตามรับชมในการแชร์นะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ